เข้าไปเต็มๆตัวเน้นตัวเจาะเลขมีที่มา สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้กลับมาพบกับมาดามคำนวณอีกคือเก่าเนาะค่ะ ในทางช่อง YouTube มาดามจะมาวางแนวทางของลาวพัฒนาต่องวดให้เลยเนาะค่ะเนาะ แนวทางจะเป็นของเลขมีที่มาเป็นจังใดพ่อแม่พี่น้องเป็นจังใดมาดามว่าแล้ว คันของเพิ่นได้เริ่มเดินเข้าแล้วมาแท้ๆมาอีหลี แต่ก็กราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมของเลขมีที่มาที่มาดามลงประชันกันกับ เลขเด่นประจำวัน หลากหลายมากกราบขอบพระคุณทุกท่านเด้อทุกท่านทุกคนที่เข้าไปติดตามชมเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามาดามลงให้ก่อน ลงให้ก่อนสองวันผุนได้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เข้าไปอีหลีที่มาดามว่าจังได้เพิ่นกะมาเพราะว่าคันของเพิ่นเดินแล้วเดินตลอดเด้ว่าซั่นบ่แม่นเดินตลอดดอก เดินแล้วสิเดินต่อแล้วก็สามสี่งวดสามงวดติดเคยผ่านมาแล้ว แล้วก็หยุด อันนี้คือความจริง อันนี้คือความจริงพี่น้องว่าบ่ เพราะว่า ของเพิ่นเดินแล้วหยุด งวดนี้เข้าไปสามหนึ่งตรงๆที่มาดามว่าของเพิ่นเริ่มเดินแล้วเด้อเลขวิ่งเลขแล่นกำลังมาแล้ว แตกสามตัวเนาะ แตกสามตัวสองตัวไม่ไป แล้วงวดต่อมาก็มาเข่าสองตัว สองงวดติด แล้วก็มาเข่าแต่ตัวรูด มาเข่าแต่ตัวรูดให้แปดแปดออกแปดเก้า งวดนี้มาพงาดอีกแล้วเมื่อวานเมื่อคืนนี้พ่อแม่พี่น้องเป็นจังใดหมานบ่บาดนี้ถามอีกคือเก่าคำนี่หมานบ่ค่ะหมานบ่หมานบ่หมานบ่ผู้ใดหมานบ่ประชันกับเลขเด่นประจำวันเลขเด่นประจำวันกับบ่น้อยหน้าเด้มาอีกแล้วเด้ มาอีกแล้วค่ะ เอามาประชันกันให้คือเก่า เอามาประชันกันให้เหมือนเดิม สามงวดติดแล้ววะนี่ นั่นแม่นอีหลีพ่อแม่พี่น้องหลังจากหยุดไปสามงวด เข้ามาอีกแล้วสามงวดติด หลักหน่วยค่ะ เว้าถึงแต่หลักหน่วยได้บ่ได้เว้าถึงหลักสิบได้นี่มีหลักหน่วยมาที่สี่ หนึ่งหกสี่ งวดนั่นเนาะวันที่สิบเก้า แล้วก็มาเข้าเก้าเนาะค่ะหลักหน่วยแม่นแม่น แปดกับเก้ากอดข้อกันมา งวดนี้มาดามว่าสิบ่กอดข้อกันมาบ่ว่าสัญญาณกอดข้อมาแต่เก้า ตรงกันกับเลขมีที่มา ตรงกันกับเลขมีที่มาเดินอีหลีพ่อแม่พี่น้อง เมื่อนี้ผู้ใดเป็นแฟนคลับจับตามองจับตามองจะให้จะประชันกันสองอย่างคือเก่ากราบขอบบุญขอบคุณเลขมีที่มาที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่อง กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลขทุกตัวให้แค่เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเลขมีเข่ามีหลุดเนาะค่ะเนาะ ก่อนที่ไปเบิ่งตัวเลขแนวทางของเลขมีที่มาแล้วก็เลขเด่นประจำวัน โอ้ยมาดามข่อยคืออยากเห็นไว้ๆแถวติอย่าฟ้าวใจเย็นๆอยู่น้ำกันสักก่อน ให้เบิ่งแน่ว่าเจ็ดเซียนดังไผเขาแน่อยากโซ่อยากโซ่ อยากโซ่พ่อแม่พี่น้องบ่เข้าแต่ของมาดามนั่นล่ะข่อยเห็นอยู่ว่าติโอ้ยเนาะได้ตูนกันเด้อ <laughs> ผู้ใดกอดข้อไปกับมาดาม ต้องกราบขอโทษขออภัยอ่ะของเจ็ดเซียนดังเนาะก็จะมีเลขมีที่มาเข้าไปแล้วก็เลขเด่นประจำวันแล้วก็ซองสุวรรณเข้าตรงๆได้ซองสุวรรณ แปดสี่ตรงๆแปดสี่ตรงๆพ่อแม่พี่น้องผู้ใดเป็นแฟนคลับซองสุวรรณ รอติดตามส้มเดี๋ยวลงให้เนาะค่ะเนาะ งวดก่อนเข้าไปที่เจ็ดกับเก้าตัววิ่งตัวรูดมาทั้งบนและล่าง งวดนี้จับคู่แม่นมากเอา เอาชนะอีหลีพ่อแม่พี่น้องเข้าไปเต็มๆแบบบ่ต้องกลับเลยแต่ว่าบ่แม่นตัวเน้นตัวจั่วเสียดายเนาะ แต่ก็น่าจะได้แค่สี่หางนะคะเจ็ดเซียนดังให้แค่สี่หาง วันนี้มาเบิ่งดูบาทนี่แฟนคลับของเซียนหนุ่มอยู่ในเจ็ดเซียนดังที่มาดามว่า อันเพิ่นสามเซียนนี่สี่เซียนเนาะ จะมีเลขมีที่มาชอเชษชัย ซองสุวรรณแล้วก็เซียนหนุ่ม คันเพิ่นได้มาเพิ่นสิมานำกันเด้เห็นบ่พ่อแม่พี่น้อง มาอีหลีแต่ว่า เอฟ ซี ที่ขอมามาดามละให้เพิ่นแต่แต่ห้าศูนย์หกศูนย์เนาะ สี่ศูนย์ห้าศูนย์บ่ได้ให้ของเพิ่นไปของเซียนหนุ่มกลับมาผงาดอีกแล้วค่ะ รอนะคะ เดี๋ยวจะลงให้คันเพิ่นให้มาแล้วสิฟ้าวลงให้เนาะผู้ใดเป็นแฟนคลับรักเดียวใจเดียวที่เหนียวแน่นเป็นแฟนคลับของเซียนหนุ่มงวดก่อนเข้าไปแปดกับเก้ากอดคอกันมางวดนี้จับคู่แม่นมาก จับทางถูก มาเลยเก้าหาหาเก้าแต่บ่ได้เข้าตัวเน้นตัวจอยอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเน้นศูนย์ เข้าเก้า เมื่อนี้คันเพิ่นให้มากะสิฟ้าวลงให้เนาะ กะจะรีบลงให้เนาะ เลขลับนางฟ้าถือว่ายังบ่หลุดเลขลับนางฟ้าถือว่ายังบ่หลุดคันเพิ่นเอาแปดมาใส่คือสิเข้ากันเหมาะพอดีพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าเพิ่นบัดไปจับคู่นี้เนาะ เพิ่นบัดไปจับคู่นี้ถ้าเพิ่นจับคู่นี้อุ้ยเข้าท่าเลยเพราะว่าให้เจ็ดหนึ่งก็หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดคันหนึ่งสี่หนึ่งโอ้สี่เจ็ดสี่แปดนี่โอ้เหมาะเลยของเพิ่น แต่ก็ยังไม่หลุดสี่มาทั้งบนและล่างถือว่าสุดยอด ของเลขลับนางฟ้าของดารามาดามบ่ผ่านเนาะ ของดารามาดามแล้วก็ของชอแช่ชัยต้องกราบขอโทษขออภัยแล้วก็ล็อกกิ๊กเนาะค่ะเพราะว่า งวดที่ผ่านมาเข้าตัววิ่งตัวรูดกันเข้าไปหลายคนมากเกือบจะทุกคน งวดนี้เข้าไปแต่พระเอก สามพระเอกค่ะเลขมีที่มาซองสุวรรณแล้วก็เซียนหนุ่ม พระเอกกินเรียบเลยงวดนี้ ที่นี่มาเบิ่งอันสิบสามเซียนดังเนี่ยมัน ของอทรงเนาะค่ะเนาะไม่ใช่ลุงส่งนะคะของอทรงเพิ่งขึ้นเวทีครั้งแรกเข้าไปตรงๆห้าเก้า เข้าไปตรงๆห้าเก้าแบบไม่ต้องกลับ ให้แปดห้า ออกแปดสี่พ่อแม่พี่น้อง ว่าสิเป็นจังใดเพิ่นสิให้มาอยู่บ่รอติดตามชมแต่ว่าบ่ได้เข้าตัวเน้นตัวจอเด้อค่ะเด้อ ไม่ได้เข้าตัวเน้นตัวเจาะอ่ะ ของอทรง เพิ่งให้มาเป็นงวดแรกขึ้นเวทีผ่านแตกสลุย แล้วก็มีของใครเข้ามั่ง สิบสามเซียนดังรูดหลายพ่อแม่พี่น้องต้องกราบขอโทษขออภัย ของปูโคราชกะรูด ของแมวน้อยนำโชคถือว่ายังบ่หลุดเนาะ แปดยังมาให้เห็น แปดยังมาให้เห็นแล้วก็ของเจตาพารวยห้ายังมาให้เห็นค่ะ ห้ายังมาให้เห็น แล้วก็ของหลวงพี่แขกค่ะของหลวงพี่แขกแปดยังมาให้เห็นค่ะแปดยังมาให้เห็นจับคู่แค่สามหางเนาะ แปดยังมาให้เห็นค่ะแล้วก็ของลุงส่ง ของลุงทรงเก้าก็ยังมาให้เห็นจับคู่ให้ไม่ถูกให้เก้า หกออกเก้าห้าเนาะค่ะเนาะ ให้เก้าหกออกเก้าห้า สำหรับของลุงทรงเด้อกราบขอบบุญขอบคุณออปอยเป็ดเนาะค่ะเพิ่นฝากตังมาทำบุญ งานบวชของลูกชายลุงทรง สองร้อยบาทเด้อลุงทรงเด้อคันลุงทรงได้ยินคลิปนี้เนาะ อปอยเป็ดค่ะฝากตังมาสองร้อยบาท รวมทั้งหมดแล้วก็ตอนนี้เป็นเก้าร้อยบาทแล้วเนาะ เดี๋ยวจะจัดส่งให้วันที่สามเด้อค่ะเด้อคันผู้ใดอยากร่วมทำบุญ กับ ลุงทรงงานบวชลูกชายเพิ่นเนาะค่ะ อ่ะบ่หมานก็ทำได้พ่อแม่พี่น้องบุญ บุญบารมีของเราแล้วก็ของปู เอาของอันเซียนชนะ <laughs> ของเซียนชนะเข้าไปที่แปดกับเก้าเข้าทั้งบนทั้งล่างเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ตัววิ่งตัวรูดเพิ่นเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ของปูศูนย์เจ็ด ของปูศูนย์เจ็ด เข้าไป ตัววิ่งตัวรูดทั้งบนทั้งล่างสี่มาทั้งบนทั้งล่างพ่อแม่พี่น้อง สี่มาทั้งบนและล่าง แล้วก็อัน ห้าก็มาให้เห็น จับคู่ให้บ่ถึง ให้สี่หกออกสี่แปดเนาะอ่ะผู้ใดเป็นแฟนคลับของไผรอติดตามชม สิบสามเซียนดัง เอาเฮามาเบิ่งอันของเลขมีที่มาบาทนี้ของเลขมีที่มาเตรียมตัวแคปหน้าจอบาทนี้พ่อแม่พี่น้องก่อนจะไปเบิ่งเลขเด่นประจำวัน ก่อนจะไปดูเลขเด่นประจำวันอ่ะประวัติก็ให้เบิ่งแล้วเนาะของเลขมีที่มา เตรียมตัวแคปหน้าจอลุงป้านาอาพี่น้องทั้งหลายเนาะค่ะเนาะเอาไว้ฝันหนึ่งคืนหันผู้ใดได้ผู้ใดมานก็คอมเมนต์มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ เพราะว่ามี เอฟ ซี รักเดียวใจเดียวที่เหนียวแน่นอยู่ เลขมีที่มากลับมาผงาดอีกแล้วเตรียมตัวแคปหน้าจอ เลขมีที่มาให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งวันที่ยี่สิบหกวันพุธที่จะถึงนะคะวันนี้เป็นวัน อังคารเด้อค่ะเด้อยี่สิบห้านะคะ วันพุธที่ยี่สิบหกรูดบนล่างหนึ่งกับสาม สองตัว สี่หาง สองตัวก็จะมีหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด สามเจ็ดสามแปดเบิ้ลก็จะเป็นหนึ่งหนึ่งสามสามสามตัวสามหางหนึ่งสามเจ็ดหนึ่งสามแปดหนึ่งหนึ่งสามสองตัว เน้นสองหางเน้นไปที่สามเจ็ดสามแปดสามตัวเน้นสองหาง หนึ่งสามเจ็ดหนึ่งสามแปดแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของ เลขมีที่มาแน่นเออเน้นเน้นแม่นมากเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ งวดนี้เพิ่นเน้นครั้งนี้เด้อเพิ่นเน้นสามงวดก่อนเพิ่นเน้นเก้ารูดเก้า อ่ะแคปหน้าจอแล้วเรามาดูของ เลขเด่นประจำวันบาทนี้ เลขเด่นประจำวันสิให้ตัวใด จะให้ตัวไหนจะเข้าจะปังไหม เดี๋ยวมาดามจะให้แคปหน้าจอพร้อมๆกัน เลขเด่นประจำวัน งวดวันที่ยี่สิบหก วันพุธที่จะถึงนะคะ เลขเด่นประจำวันลาวพัฒนาเน้นหลักหน่วย สามตัว ต้องมาให้เห็นหนึ่งตัวถึงสองตัวก็จะมีมีหนึ่งมีสองมีสามพ่อแม่พี่น้องเป็นจังไดมีในตรง มีเลขตรงใจของพี่ของน้องบ่ มีตรงใจกับของพี่ของน้องบ่คะ เลขเด่นประจำวันผ่านไปแล้วสามงวดติดแล้วเด้พ่อแม่พี่น้อง สามงวดติดแล้วค่ะ หาหลักสิบมาใส่แม่นๆบ่นี่ เพราะว่าสามงวดนี่ถือว่าเดินเดินแล้วค่ะหลุดไปสามงวดแล้วก็เดินนี่ก็มาหลักหน่วยนะคะอันนี้มาหลักสิบ แต่บ่ได้กอดข้อกันมา อันนี้ก็มาหลักหน่วย อันนี้มาหลักสิบกอดคอกันมาบน เมื่อนี้เออเมื่อวานนี้เมื่อคืนนี้มาหลักหน่วยเก้าค่ะ เก้า ผู้ใดเป็นแฟนคลับของ เลขเด่นประจำวันแคปหน้าจอเอาไว้พิจารณา จะเป็นงวดที่สี่ติดต่อกันไหมเพราะว่าเดินมาตั้งมายี่สิบกว่างวดเนาะมาหลุดอยู่สามงวด เริ่มต้นใหม่สามงวดติดแล้วพ่อแม่พี่น้องหาหลักสิบแม่นๆมาใส่วัน ว่าของเลขมีที่มาจับมีหลักสิบบ่ แต่ว่าของเพิ่นเข้าตัวกลับเด้งวดเบิ่งหันแม่นบ่ที่มาดามให้เบิ่งของเพิ่นก็เข้าตัวกลับเด้แสดงว่าหลักหลักหน่วยแม่นมากนี่เห็นบ่ หลักหน่วยเป็นเก้านะงวดที่ผ่านมาเลขมีที่มาจับ เก้าไว้หลักสิบแต่มาหลักหน่วย มื้อนี้ คันผู้ใดมักของเลขมีที่มา เอาหนึ่งมาไว้ทางหลังเอาสามกับสองแต่มาไว้ทางหลังพ่อแม่พี่น้องให้เป็นหลักหน่วย อ่ะแคปหน้าจอนี่จะเป็นของเลขมีที่มา แล้วนี่จะเป็น เลขเด่นประจำวัน อันผู้ใดชอบกระจัดขัดก็ผ่านเลขทุกตัวให้มาแค่เป็นแนวทางกราบขอบบุญขอบคุณเลขมีที่มาอีกครั้งหนึ่งเนาะ แล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามนะกราบขอบพระคุณหลายๆคลิปนี้ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดี เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ